ทุกคนจริงๆจิมีความสุขจริงๆขอบคุณครับทุกวันขอบคุณครับจริงๆจินบอกว่า 오늘도 나롱 형님이 화장실로 휴가를 갈까요?
วันนี้พี่นันหงไปพักผ่อนในห้องน้ำดีไหมครับ
나미야ครับ
วันนี้พี่นันหงไปพักผ่อนในห้องน้ำดีไหมครับ
혹시나 오늘 나롱 형님이 들어오면 전부 다 웃어주세요.
ถ้าวันนี้พี่องค์เข้ามา ทุกคนช่วยหัวเราะให้หน่อยนะครับ
จริงใจไหมหนึ่งจริงใจไหมหนึ่ง